คำว่า part of speech มันแปลว่าอะไรนะคะ ลองแปลด้วยกันค่ะคำว่า part แปลว่าส่วนคำว่า speech แปลว่าคำพูดค่ะ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของคำพูดว่ามีคำไหนบ้าง เรียกว่าอย่างไรค่ะ ซึ่งเราจะเรียนเรื่องนี้เพื่อให้รู้ว่า เอ๊ะ มันมีอะไรบ้าง เช่นคำนาม adjective adverb ต่างๆเนี่ยเป็นหนึ่งใน part of speech ทั้งหมดเลยค่ะ คลิปนี้คือ overview นะคะ จะได้รู้ว่า เอ๊ะ มีอะไรบ้าง และจะลงหนักลงลึกในคลิปหน้านะคะ แต่ก่อนจะไปสอนเนี่ยได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คุณดิวเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่คือ part of speech ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราจะเจอในข้อสอบหรือไม่ก็เวลาไปอ่านหนังสือ grammar ค่ะ เราจะไปทีละข้อว่าแต่ละอย่างคืออะไรนะคะ เราจะรู้จักข้อที่ หนึ่ง ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นคำนามนั่นเองค่ะ หรือคำว่า nouns คำนามเนี่ยมันเป็นคำที่แน่นอนค่ะ เราใช้แทนคนสัตว์สิ่งของอย่างเช่น ครูดิวเป็นชื่อคนก็เป็นคำนามนะคะ โต๊ะ เตียง ทีวี เป็นคำนามหมดเลยค่ะ ซึ่งคำนามเนี่ยจะมีทั้งการบอกว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ ซึ่งฝรั่งเนี่ยเวลาเขาพูดเนาะใช้คำว่า table คือโต๊ะหนึ่งตัวค่ะ ถ้าพหูพจน์เนี่ยก็คือ tables เติม s ให้มันด้วยนะคะ หรือบางคำเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงรูปได้อย่างเช่นคำว่า man คือผู้ชายคนเดียว และ men กลายเป็นผู้ชายหลายคนค่ะ ภาษาอังกฤษเราเรียกสิ่งนี้ว่า singular แปลว่าเอกพจน์คือคนเดียว และ plural ก็คือพหูพจน์นั่นเองค่ะ พูดถึงคำนามยังมีอีกแบบนี้ต้องรู้ค่ะ ซึ่งเราจะลงลึกในคลิปถัดไปคือ เรื่องของคำนามนับได้และไม่ได้นะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาซีเรียสมากเรื่องคำนามนับได้และไม่ได้ค่ะคำว่านับได้เนี่ยคือเราสามารถนับ หนึ่ง สอง สาม ได้ อย่างเช่น one table two tables three tables เห็นไหม table คือเติม s ได้ และนับได้แสดงว่า table เป็นหนึ่งในคำนามที่นับได้ค่ะ แต่ถ้านับไม่ได้เนี่ยหมายความว่ามันจะไม่สามารถนับหนึ่ง สอง สาม ได้อย่างเช่น น้ำ water sand ทราย หรือแม้แต่ sugar ที่แปลว่าน้ำตาลนะคะเรานับไม่ได้เพราะว่ามันนับหนึ่ง สอง สามลำบากนั่นเองค่ะ นี่คือ part of speech แบบแรกค่ะ มาต่อด้วย part of speech แบบที่สองนะคะคือเรื่องของ pronouns หรือแปลว่าคำสรรพนามนั่นเองค่ะสรรพนามนะคะมันเป็นคำที่เราใช้แทนคนสัตว์สิ่งของอย่างเช่นแล้วกันเนาะครูดิวเนี่ยนะจะเรียกตัวเองว่าเป็นเขาหรือแปลว่าหล่อนดีอะอ่ะสมมติเป็น she แล้วกันเนาะ she คือแทนผู้หญิงค่ะ แต่ he คือแทนผู้ชายนั่นเองนะคะ มีหลายคำมากที่เป็นสรรพนามที่เราต้องรู้เช่น I you we they he she it นะคะทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันมานะคะ แต่สิ่งที่ยากของ pronoun คืออย่างนี้ค่ะ ทุกคนต้องรู้ว่าเวลาจะคำว่า I กับคำว่า me นะคะ I กับ me แปลว่าฉันทั้งคู่เลยคำว่าฉันหรือคำว่าเราเนี่ยมันไม่ต่างกันค่ะเวลาวางในประโยคนะแต่ฝรั่งเนี่ยเขาจะรู้ว่า I คือประธานและ me คือเป็นกรรมเท่านั้นค่ะ เราต้องรู้ว่าคำไหนประธานคำไหนเป็นกรรมค่ะ จะได้ใช้ถูกในประโยคนะคะ ลองทดสอบข้อหนึ่งแล้วกันนะจะได้เห็นภาพรวมว่าคำว่าสรรพนามมันสำคัญแค่ไหนนะคะ ข้อนี้บอกว่า he หรือว่า him นะคะ ขีดค่ะ works at this company นะคะเขาเนี่ยทำงานที่นี่นะคำถามข้อนี้ค่ะ ตอบคำว่า him หรือคำว่า he ดีคะ แน่นอนค่ะ ตอบคำว่า he ค่ะ เพราะว่า he เป็นประธานแต่ him เป็นกรรม ถ้าอยู่หน้าประโยคมักเป็นประธานอยู่หน้ากริยาเสมอค่ะ คือคำว่า Works นั่นเองนะคะ เหมือนกันค่ะคำว่า she หรือคำว่า her เนี่ยต้องมาเรียนรู้ว่ามันต่างกันอย่างไร ซึ่งครูดิวจะลงลึกในคลิปต่อๆไปนักเรียนค่ะ นี่คือ overview เฉยๆเนาะจะได้รู้ว่า อ๋อ นี่คือหนึ่งใน part of speech นะคะ ต่อไปค่ะ แบบที่ สาม คือเรื่องของ adjective ค่ะ adjective หรือคำภาษาไทยว่าคุณศัพท์นะคะ เราใช้บอกลักษณะของคน สัตว์สิ่งของหรือทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะว่าเขาหล่อไหมหล่อนสวยหรือเปล่า มันใหญ่มันเล็กยังไงนะครับ สิ่งนี้นะมันจะบอกถึงลักษณะของสิ่งสิ่งนั้นค่ะ อย่างเช่นคำว่า handsome beautiful big small fast หรือคำว่า slow เป็น adjective ทั้งหมดเลยค่ะ ดูเหมือนจะไม่ยากถูกไหมฮะ แต่ถ้าเรียนรู้ลงไปเนี่ยจะรู้ว่า adjective มันยากตรงที่ว่าตำแหน่งของมันวางตรงไหนบ้างค่ะ อย่างเช่นละกันเนาะ ข้อนี้ค่ะควรตอบคำว่า this is a real หรือว่า really story อ่ะคิดว่าตอบคำว่า real หรือคำว่า really ดีคะ ถ้าคำ adjective มาเนี่ยจะรู้เลยว่า เฮ้ย ly เป็น adverb และ real เฉยๆเนี่ยเป็น adjective ค่ะ และอยู่หน้าคำนามต้องเป็น adjective เท่านั้นคำตอบคือ a real story นั่นเองค่ะ เห็นไหม adjective จะบอกว่าเราวางไว้หน้าคำนามต้องไม่มี ly นะ และเป็น adjective เท่านั้นนะคะ ซึ่งต่างกับ adverb เป็นแบบที่ สี่ ของ part of speech ค่ะ adverb ส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จะมี ly ลงท้ายเสมอค่ะ นั่นเองค่ะ adjective กับ adverb เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันมากนะคะ เพราะว่ามันหน้าตาคล้ายๆกันเลยค่ะ อย่างเช่นแล้วกันเนาะคำว่า real เมื่อกี้เนี่ยเป็น adjective ส่วนเติม ly really เป็น adverb beautiful เป็น adjective เติม ly beautifully เป็น adverb slow ช้าเป็น adjective ค่ะ เติม ly เป็น slowly เป็น adverb ค่ะ เห็นไหมคะ adverb ตรงนี้เนี่ยจะมี ly ลงท้ายเสมอนะคะ และเวลาแปลไทยแปลว่าอย่างจุดๆๆค่ะ อย่างเช่นแล้วกันเนาะเขาขับรถอย่างช้าเลยอะ he drives slowly ต้องมี ly นะคะ เพราะว่า adverb คือ add แปลว่าเพิ่ม verb เนี่ยคืออะไรคะ เราไปเพิ่มที่ verb ค่ะ คือไปขยายกริยาต้องใส่ ly ให้มันคือ he drives slowly เขาขับรถอย่างช้าเลยอะซึ่ง adverb จริงๆเนี่ยมีตำแหน่งมากกว่านี้มากเลยค่ะได้เลยค่ะในการสอบนะคะแต่ว่า adverb ให้รู้ว่ามันมี ly ต่างกับ adjective แค่นี้เองค่ะ แบบต่อไปคือคำว่า verbs ค่ะสำคัญมากมากเลยค่ะ เราต้องรู้นะ เพราะว่า หนึ่ง ประโยคต้องมีประธาน หนึ่ง ตัว และต้องมี verb อย่างน้อย หนึ่ง ตัวเสมอค่ะ verb หมายถึงกริยาที่เรารู้จักกันอยู่แล้วค่ะ คือการแสดง action ทั้งเคลื่อนไหวไม่เคลื่อนไหวนะ เคลื่อนไหวอย่างเช่นคำว่า walk คือเดิน run วิ่ง move คือเคลื่อนไหวค่ะ ทุกอย่างนี้เป็นกริยาเลยและกริยาคือมีเยอะมากๆค่ะ ต้องจำนะคะ หรือไม่เคลื่อนไหวอย่างเช่นคำว่า Think ก็แปลว่าคิดนะคะ feel ที่แปลว่ารู้สึกค่ะ หรือแม้แต่คำว่า miss ที่แปลว่าคิดถึงก็เป็น verb ไม่เคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เราเรียกว่าเป็นกริยาทั้งหมดเลยค่ะ เราแบ่งแยกเป็นพวกๆได้นะคะ ซึ่งกริยาเนี่ยนะคะมันจะยากมากตรงที่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยกริยาเขามีการแบ่งเป็นกริยาช่อง หนึ่ง ช่อง สอง และช่อง สาม หรือที่เราเรียกว่ากริยา สาม ช่องค่ะ สิ่งนี้คือความยากอันดับหนึ่งของเรื่องของกริยาการผันกริยานะคะต้องรู้ต่อไปว่าช่อง หนึ่ง ปัจจุบันนะ ช่อง สอง คืออดีต และช่อง สาม ใช้อย่างไร ต้องไปเรียนเรื่อง tense ต่ออีกค่ะ นี่คือความเกี่ยวข้องของกริยา สาม ช่องที่เกี่ยวกับเรื่อง verb แต่เรื่อง verb ยังเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เรื่องของ tense ด้วยค่ะ เรื่อง tense คือการบอกเวลาของกริยาตัวนั้น เช่นคำว่า I go คือเนี่ย go คือช่อง หนึ่ง เป็นปัจจุบันนะคะ แต่พอพูดว่า I went เนี่ยแปลว่าเราไปในอดีตค่ะ went ไม่ต้องบอกเวลาว่าเมื่อไหร่ แต่เวลาคือช่อง สอง เป็นอดีตอยู่แล้วในตัวค่ะสำหรับเรื่องกริยานะคะมันจะคลุมหลายเรื่องที่เราเคยเจอมาตั้งแต่กริยา สาม ช่อง เรื่องของ tense หรือแม้แต่เรื่อง active passive voice ที่บอกว่าทำเองหรือถูกทำเนี่ย พวกนี้ต้องเรียนให้ลึกด้วยนะคะ แต่ละอย่างค่ะ แล้วแต่ละเรื่องเนี่ยคือหัวข้อ topic ที่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ Part of speech อันที่ หก นะคือ prepositions นะคะภาษาไทยเรียกว่าคำบุพบทค่ะ หรือคำที่บอกสถานที่บอกตำแหน่งของสิ่งสิ่งนั้นค่ะ อย่างเช่น in แปลว่าในเนาะ on อยู่บน at อยู่ที่ about เกี่ยวกับ for สำหรับค่ะ ซึ่งมีความหมายหลากหลายมากนะคะ preposition เนี่ยจริงๆมีอยู่เป็นหลายสิบคำได้เลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า เอ๊ะ จะใช้คำไหนกับอะไรดี ตัวอย่างเช่น the table ควร in หรือ on the table ดีคะ มันอยู่บนโต๊ะต้องคำว่า on the table หรือคำนี้ค่ะ the world นะคะ ในโลกใบนี้ค่ะใช้คำว่า in the world หรือ on the world ดีคะ อ่ะ สำนวนนะ ถ้าที่สุดในโลกเนี่ยใช้คำว่า in the world ค่ะ ต้องจำว่ามันใช้ in กับคำว่า the world นะคะ หรือแม้แต่คำว่าเดือนค่ะ ใช้คำว่า June หรือเดือนมิถุนายนนะคะ ต้องท่องว่า เฮ้ ใช้ on หรือว่าใช้ in June น่ะ เดือนทั้งหลายต้องใช้ in เท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเป็น Saturday หรือ Sunday ค่ะ ถ้าเป็นวันนะฮะ จะใช้ on เสมอเป็น on Saturday แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ การจำ in on at เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันค่อนข้างจะง่ายในการจำ แต่การใช้จะค่อนข้างจะหลากหลายมากค่ะ เราต้องจำเอาว่าอะไรใช้กับสิ่งไหน ซึ่งฝรั่งเขาเนี่ยมีการกำหนดตายตัวแล้วว่าวันใช้ on ส่วนเดือนใช้ in ค่ะ เราจำแค่คอนเซปต์เราใช้ in on at ได้ถูกต้องแน่นอนค่ะ Part of speech ต่อมาคือ conjunctions หรือว่าคำสันธาน หรือตัวเชื่อมค่ะ คำเชื่อมตัวเชื่อมเรียกไงก็ได้นะคะ เรามาใช้ในการเชื่อมประโยคกับประโยคค่ะ ใช้คำว่า เพราะว่าคือ because ถึงแม้ว่าคือ although คำว่าเมื่อคือคำว่า when คำว่าขณะที่คือ while พวกนี้นะคะเป็นศัพท์ค่อนข้างจะยากหน่อยแต่ว่าถ้าเราใช้เป็นนักเรียนค่ะ เราจะแต่งประโยคได้แบบ perfect และเป็น professional และเหมือน native มาก ๆ เลยนะคะ สิ่งที่ยากที่สุดของ conjunction สำหรับคนไทยนะคะคือการที่บางคำเนี่ยมีหลายคำในภาษาอังกฤษตัวอย่างเช่นนะคะคำว่า because หนึ่งคำและคำว่า because of เนี่ยทั้งสองคำแปลว่าเพราะว่าค่ะ แต่คำนึงไม่มี of คำนึงมี of เนี่ยครูดิวค่ะ แล้วจะใช้อย่างไรคำตอบคือฝรั่งเขามีกฎชัดเจนว่าฟังนะคะ because จะบวกด้วยประธานกับ verb หรือประโยคค่ะ แต่ because of จะบวกคำนามเสมอแค่นั้นพอนะคะ แสดงว่าถึงแม้จะความหมายเดียวกัน ถ้าเข้าใจเรื่อง conjunction จะรู้ว่าบวกประโยคคือ conjunction และมี of ลงท้ายบวกคำนามค่ะ เราท่องแค่นี้พอ ทดสอบนะข้อนี้ควรจะกา because หรือ because of ค่ะ ลองคิดถึง conjunction ดูนะ เขาบอกว่า it's raining I can't go out นะฮะ เพราะฝนตกอยู่นะฮะ ฉันจึงออกไปข้างนอกไม่ได้ค่ะ ตอบ because หรือ because of คะถ้าเข้าใจเรื่อง conjunction เนี่ยจะรู้ว่า because บวกด้วยประธานและ verb คือ subject verb ซึ่ง it's raining เป็น subject verb แล้วค่ะคำตอบคือ because เป็น conjunction ตัวเดียวนะคะ ตอบ because it is raining I can't go out นั่นเองค่ะ conjunction เนี่ยมีลักษณะแบบนี้นะคะ เป็น สิบ สิบ คำเลยนะคะนั่นเลยค่ะ ต้องเรียนให้จบแล้วก็เรียนให้ครบนะจะได้แต่งประโยคและเขียนเก่งๆเลยค่ะ และสุดท้ายค่ะคือ interjection นะคะหรือว่าคำอุทานค่ะ มันคือคำที่เราใช้ในการอุทานเวลาตกใจนะคะหรือเวลาที่เราจะรู้สึกแสดงความรู้สึกออกมาเนี่ยอุทานแบบไหนเนี่ยฝรั่งเขาเรียกว่า interjection ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น เวลาฝรั่งเขาเจ็บเนี่ยเขาจะออกเสียงว่า ouch ouch นะคะไม่ใช่โอยค่ะนะคะไม่นะไปเมืองนอกเวลาจะเจ็บแล้วขอความช่วยเหลือเนี่ยต้องลองว่า ouch it hurts มันเจ็บจังเลยอะหรือแม้แต่คำว่า wow wow พวกนี้เนี่ยเป็น interjection เหมือนกันค่ะ คือบอกความประหลาดใจ แปลกใจรู้สึกว้าวมาก ๆ เลยอะหรือแม้แต่เราดีใจค่ะ คือคำว่า yeah yeah นะคะคำนี้ก็มาจากภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะคือว่า yeah คือชนะแล้วดีใจจังเลยนะคะพวกนี้คือ interjection ทั้งหมดเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ part speech บทแรกค่ะได้เลยค่ะ ครบทุกอย่างแล้วนะคะ จะได้เห็นภาพรวมว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นอะไรบ้าง และมีความยากความง่ายอย่างไร แต่ละอย่างเวลาเจอต้องคิดถึงเรื่องไหนที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะ คลิปนี้สรุปให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เข้าใจดีไหมเอ่ยสำคัญมากคือ part of speech แต่ละอย่างนะมีเนื้อหาเยอะมากๆค่ะ มันคือรวมกันเป็นหนังสือ grammar หนึ่งเล่มใหญ่ ๆ เลยนะคะ ซึ่งครูดิวจะแยกเป็นคลิปๆให้อีกทีละกัน ถ้าใครชอบ อยากให้ครูดิวมาทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องนี้นะคะครูดิวจะได้มี subscriber เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ อยากได้มากเลยตอนนี้และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะครูดิวมีคลิปใหม่ๆเมื่อไหร่เนี่ยจะได้เป็นคนแรกที่ได้ชมก่อนใครนั่นเองค่ะ คลิปหน้าจัดเรื่องอะไรนะคะได้เลยค่ะ ติดตามช่องนี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Open ดูเรียน เย้